อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะทุกคนใบเฟิร์นพิมพ์ชนกล่าสุดนะคะคว้ารางวัลถึงประเทศจีนนะคะในงาน iQIYI Screen Night สองพันยี่สิบสี่ ค่ะทุกคน โดยที่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะต้องบอกเลยว่าวันนี้สวยตาแตกมากๆ สมเกียรติสมศักดิ์ศรีมากๆนะคะเดินขึ้นไปรับรางวัลคือแบบออร่ามาก แล้วยิ่งคนจีนเนี่ยเขาชื่นชอบใบหน้าความสวยของใบเฟิร์นอยู่แล้ว และใบเฟิร์นได้รับรางวัลของ iQIYI ในประเทศจีน และเดินไปรับรางวัลเหมือนลอยอ่ะเธอคือแบบความภาคภูมิใจเป็นหน้าเป็นตาของคนไทยมาก โดยที่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะรับรางวัลคู่กันกับหลิงเฮ่อนะคะทุกคนซึ่งเป็นนักแสดงจากประเทศจีนหล่อมาก แล้วคือใบเฟิร์นเนี่ยเป็นตัวแทนฝั่งผู้หญิงนะคะที่ได้รับรางวัลส่วนผู้ชายเนี่ยก็คือหลิงเฮ่อเนี่ยเป็นตัวแทนฝั่งผู้ชายนะคะ เดินรับรางวัลคู่กันไปเลย ไปหยิบถ้วยรางวัลแล้วก็เดินคู่กันมาแล้วก็กล่าวขอบคุณโดยที่ใบเฟิร์นนะคะมีซีนกล่าวขอบคุณพูดเป็นภาษาจีนแล้วก็มีการจดโพยตามสไตล์ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะทุกคน มีความโก๊ะเล็กน้อยนะคะพยายามจะ keep look ที่สุดแล้ว มีการจดโพยลงมือแล้วก็พูดกล่าวขอบคุณเป็นภาษาจีน บอกเลยนะว่าใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเนี่ยโสดแล้วปังมาก เอาดีๆ อย่าเพิ่งรีบมีใครเลย จริงๆ ฉันว่าใบเฟิร์นออร่ามาก ยิ่งโสดยิ่งปังและมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานไปถึงแบบต่างประเทศ